สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับช่อง Pinlo29 อีกแล้วนะคะ คราวนี้เนี่ยเขาก็จะมาแบบ how to เยอะๆ เน้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไม่มีตังค์ซื้อเครื่องสำอางแล้วจ้า <laughs> ก็เลยจะต้องใช้เครื่องสำอางที่มีอยู่เนี่ยนะคะ มารังสรรค์ลุคต่างๆนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกไปไหน แต่เราก็จะสวยให้แมวดู สวยให้สามีดู สวยให้คนข้างบ้านดู สวยให้ถังขยะดูค่ะ ค่ะก็วันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมาแต่งลุคอย่างที่ทุกคนเห็นไปเมื่อตอนต้นคลิปแล้วนะคะคุยลุคนี้ชอบมาก เพราะว่าสมาชิกของวง Maneskin ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะคะ ก็คือต้องขออภัยแฟนๆเพลงไว้ด้วยนะคะ ก็คือบอกว่าเขาแบบจะชอบแบบว่าแต่งแบบ smokey eye ออกรายการ แล้วก็แบบว่าออกแบบพวกมิวสิกวิดีโอต่างๆอะไรเงี้ยชอบมาก แล้วอีฉันก็คือแบบว่า ชอบทางสายนี้อยู่แล้วไงใส่ฟงใส่ฝอ smokey eye อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วคือแบบเป็น smokey eye ยิ่งเป็นแบบว่า smokey eye ที่ Nikkie tutorials นะคะ แต่งให้เนี่ยค่ะ คือแบบโอ้ยสวยมากเนี่ยแหละค่ะ เราอ่ะจะมาแต่งลุคนั้นกันวันนี้จ้าเอาละค่ะ อันดับแรกเลยเนี่ยนะคะ ลงบำรุงก่อนนะคะ ให้หน้าชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำจะได้แต่งหน้าแบบเกลี่ยรองพื้นได้ง่ายๆ อันนี้ trick สำคัญ trick หลักเลยจริงๆนะคะ เนื่องด้วยเราเนี่ยก็ เป็นคนที่มีรูขุมขนค่อนข้างที่จะใหญ่ เพราะฉะนั้นแล้วต้องกลบนิดนึงนะคะ ด้วย primer ตัวนี้ค่ะพามพาม ใช้แค่นี้พอนะเธอ เม็ดถั่วเขียว เราจะไม่ใช้ทั่วหน้าค่ะ เพราะว่าซิลิโคนเนี่ยคือเขาจะไปอุดตันตามรูขุมขน ซึ่งก็ใช่ไง เราต้องการให้รูขุมขนมันแบบ ถูกอุดไง จะได้แต่งหน้าแบบสวยๆอะไรอย่างเงี้ย ลงรองพื้นมันจะได้แบบว่าไม่เป็น จุดๆอะตามจมูก แล้วก็ตรงหน้าแก้มที่มันมีรูขุมขนกว้างๆใหญ่ๆเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็มาลงรองพื้นกันได้เลยจ้ะ รองพื้นที่ใช้เป็นในวันนี้นะคะ ก็ใช้เป็นของ Good Apple ของ KVD นะคะ หรือว่า Kat Von D Beauty นั่นเองนะจ๊ะปาดไปนะจ๊ะ ก็ยังคงแบบคงความเสียดาย <laughs> เกลี่ยง่ายมากนะจ๊ะ ปาดปาดปาดปืดปืดปืดเสร็จเลย แล้วก็ใช้พับกดอีกทีหนึ่งเพื่อลบรอยเส้นจากแป้งแค่นี้เองง่ายรองพื้นนี่ดีเลิศ ต่อไปนะคะจะใช้รองพื้นที่มันแบบ เกินเขาเรียกว่าอะไรขาวกว่าหน้าเราขึ้นมาสักประมาณ2เบอร์ 1-2 เบอร์นะคะ เพื่อเอามาทำไฮไลท์จ้ะ Moonshot ตัวนี้นะคะ จะเป็นสี 201 นะคะ ถือว่าก็ยังลอยกว่าหน้าอีฉันอยู่ดี ไม่ต้องใช้อะไรอะค่ะ ใช้นิ้วเนี่ยนะคะ ปาดไปเลยจ้ะ นี่ ต่อไปนะคะก็จะมา contour กันนะคะ shading กันนะคะ ด้วยตัวนี้จาก Fenty Beauty เห็นไหมดูแบบมีเชฟขึ้นมาจมูกฉันพุ่งมากเลยเธอแป้งฝุ่นที่ใช้ในวันนี้ศรีจันทร์ตัวเดิมนะจ๊ะคนดีคนเดิม ถูกและดีเนี่ย ที่สุดแล้ว ปับเขาให้ ฝอเต็มขั้น งานคิ้ววันนี้คนมีคิ้วอย่างเราจะไม่ทำอะไรกับมันมากนะคะแค่ใช้แบบเจลตัวนี้นะคะก็จะเป็นของ For You Too นะคะชื่อว่า Brow Code นะคะก็จะเป็นเจล มาปัดขนคิ้วให้ตั้งกันไปเลยค่ะ คิ้วอุยฟูตั้งฝอของฉันมาแล้วจ้ะเอาละทีนี้เนี่ยนะคะก็จะมาเขียนคิ้วกันต่อนะคะเขียนคิ้วที่ว่าตรงนี้เนี่ยค่ะคือใช้แค่ดินสอที่เหลาออกมาให้มันเป็นแบบแบนๆปากเป็ดอย่างนี้เนี่ยค่ะ สะกิดตรงที่มันแบบยังไม่ได้ทรงยังเป็นแบบว่างๆขาวๆอยู่นะจ๊ะ แล้วก็ตรงหัวคิ้วนะคะเพราะว่ามันบางตอนนี้ เอาละค่ะเริ่ม <laughs> แอบไปแต่งตาข้างนี้มาแล้วนะคะก็แบบว่ามันต้องลองดูก่อนเนี่ยกลัวว่าจะเละนะคะอ่ะอันดับแรกเลยนะคะคือลงอายไลเนอร์ก่อนนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนะคะปิ่นจะใช้เป็นของ ODBO นะคะก็จะเป็น Gel Liner Pencil นะคะตัวนี้ค่อนข้างที่จะลื่นแล้วก็เขียนง่ายนะคะแต่ว่าต้องรีบเกลี่ยเพราะว่าเขาก็แห้งไวด้วยเช่นเดียวกันอ่ะมาจ้า ผมดำลงไปเลยค่ะเป็น base พื้นของตาเราให้ตาเรามันดูแบบ smokey eye ที่แท้ true นะคะ เอาขึ้นมาถึงสักประมาณนี้แล้วก็เสร็จปุ๊บตรงนี้เนี่ยค่ะตูดเขาจะเป็นฟองน้ำนะคะก็เอามาเกลี่ยได้เลยเกลี่ยตรงขอบๆนะคะให้มันแบบดูเบลอเบลอฟุ้งๆจะได้ไม่เป็นชั้นมากสำหรับใครที่ มีแต่แค่อายไลเนอร์ก็ใช้แปรงหัวแบนนะคะในการเกลี่ยๆหรือไม่ก็เป็นแปรงแบบขนแน่นๆนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าแปรงขนหลวมมันจะเกลี่ยไม่ไป อ่ะเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยค่ะเราก็ใช้แปรงขนแน่นๆนะคะในการแบบว่าเอาสีดำตรงนี้เนี่ยนะคะถมลงไปตรงสีดำที่เราเพิ่งทาไปเมื่อกี้นะคะเพื่อเพิ่มความเข้มค่ะ จัดไป อ๋อลืมบอกไปว่าการจะแต่งตาสีเข้มๆแบบนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าอายแชโดว์ของคุณมี fallout ก็ควรที่จะเบรกใต้ตาเบรกใต้ตาก็คือเอาแป้งฝุ่นเนี่ยค่ะมาโปะโปะโปะตรงข้างใต้นะคะแล้วก็พอเสร็จกระบวนการแล้วเราค่อยปัดทิ้งทีหลัง อ้าวเสร็จปุ๊บ สีที่เราจะใช้นะคะใน palette ตัวนี้นะคะ NYX Where By It ตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะมีสี เดี๋ยวเราจะแต่งตรงข้ามนะคะ ก็คือจะไล่จากเข้มไปหาอ่อนนะคะ สีที่เราจะใช้ต่อไปนะคะ ก็คือจะเป็นสีนี้ค่ะ แดงๆอิดๆตรงนี้ค่ะ ก็ วางไว้ตรง <coughs> แปะสีไปตรงเหนือตรง สีดำที่มันแบบว่าขอบจางๆนะคะ ค่อยๆแปะไปค่ะ แล้วก็ เกลี่ยให้มันแบบเข้ากันนิดนึง แล้วก็ทาออกมาเกิน ดวงตานิดนึงค่ะ เอาให้มันเท่ากับทางฝั่งนี้ก็เล็งดีๆ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้สีออกแนวแบบชมพูแดงๆตรงนี้นะคะ ในการไล่ขึ้นไปข้างบนสีส้มอิฐตรงนี้อีกทีหนึ่งค่ะ นี่แหละมันจะทำให้ตาเราดูเป็นแวมไพร์เว้ย ไล่ขึ้นไปข้างบนค่ะ เกลี่ยไปค่ะ ดูให้เท่ากันกับอีกฝั่งหนึ่ง นี่ประมาณนี้ เสร็จแล้วใช้แปรงเบน ฟูๆแบบนี้นะคะ เกลี่ยให้เขาแบบว่าดูฟุ้งๆกระจายกระจายค่ะ ไม่เป็นไรเราเติมได้ถ้าสีมันยังไม่เข้มพอ เนี่ยเกลี่ยตรงบริเวณที่ เป็นรอยต่อของสีต่างๆ ให้มันแบบว่าดูแบบเนียนฟูเนียนฟู เนียนฟุ้งกระจุยกระจายนะคะ เดี๋ยวนี้พี่ปิ่นจะใช้สีดำกับสีส้มอิฐตรงเมื่อกี้เนี่ยนะคะ เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึง เพราะดูเหมือนว่ามันจะ มีความแตกต่างอยู่นิดหน่อย นี่ก็เอาสีดำเนี่ยค่ะ ค่อยๆใส่ไป การแต่ง smokey eye เนี่ยค่ะ คือแบบเป็นที่ชื่นชอบ ของอีฉันมาก คืออยากแต่งแบบนี้มาตั้งแต่แบบสมัยยังสาวๆแล้วนะ แต่ก็คือแบบว่ามันจะสมัย10กว่าปีที่แล้วว่าแกมันจะแต่งไปไหนได้วะ ก็ได้แต่เก็บงำความอยากเอาไว้ในใจ มาตอนนี้เนี่ยแหละ ฉันได้ปลดปล่อยเต็มที่ แล้วก็มารู้ด้วยว่าแบบเอ้ย smokey eye แม่งแต่งเหมือนแบบเหมือนไม่ตั้งใจแต่ง แต่จริงๆแล้วโคตรตั้งใจ แล้วก็แบบว่าแต่งยากชิบหาย แต่งยากยิ่งกว่าแบบ ตาใดๆในโลกนี้ เพราะมันต้องแบบมีความค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆเบน ค่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นมันก็จะจับแบบโป๊ะได้เป็นชั้นขั้นๆอย่างเงี้ยมันไม่สวยไง ทีนี้เนี่ยนะคะ พี่ปิ่นก็จะใช้สีอ่อนลงไปอีกนะคะ ก็คือจะเป็นสี อ่ะ มองไม่เห็น สีนี้จ้า เป็นสีวงนอกสุด วงนอกสุดต้องอ่อนค่ะ อ้าว ไล่ไปจ้า แล้วก็คอยเช็คว่าเท่ากันกับอีกข้างหนึ่งไหมด้วย ไม่งั้นเดี๋ยวแต่งตาออกมาสองข้างมันไม่เท่ากัน gel liner สีดำนะคะ ถมดำไปเลยจ้ะ ตรงขอบตาล่าง เลงไปเลยจ้า เสร็จแล้วก็ใช้สีดำ อายแชโดว์สีดำนะคะ ทับ วาดทับตรงขอบตา เอาให้มันเชื่อมกับตาบนด้วยนะเธอ โอเค สักประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ใช้สีที่เข้มรองลงมาเหมือนเมื่อกี้นี่เลยค่ะ ไล่ไป ค่อยๆเกลี่ย ค่อยๆเบนไปนะคะ ทาเอาให้มันแบบ มันเป็นครึ่งวงกลมที่สวยงาม ในแต่ละชั้น ก็จะต้องแบบว่าเบนให้เชื่อมหากันด้วย ให้มันอยู่แบบรอบนอกสุด อันนี้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแปรงแบบพู่หัวใหญ่ๆนิดนึงเอาไว้สำหรับ เบลนให้มันแบบฟุ้งๆฟูๆสีมันจะได้ไม่กองนะคะ แล้วทีนี้ smokey eye อย่างเดียวมันก็จะแลดูแบบ ว่างไปนะคะ ต่อไปก็ใช้ตัวนี้นะคะ คือมันจะเป็นออกแนวเป็น glitter หน่อยๆนะคะ ก็คือถ้าใครไม่มีก็ใช้ glitter สีเงินๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาแปะแปะแปะป้ายป้ายกันสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ใช้เป็นแปรงแบบแบนๆแบบนี้นะคะ ในการ แปะแปะแปะ เป็นการสร้างสีสันให้กับ smoky เห็นไหมคะ ว่ามันจะมีความแบบระยิบระยาวพริ้งพราว แปะมาจนตรงถึงหัวตาเลยนะคะ เนี่ยมันก็ทำให้ smokey eye ดูไม่น่าเบื่อดูมีอะไรนะ สวย โอเค พอใจ เนี่ยเราก็ใส่ contact lens เฮ้ย สวย เอาล่ะ ต่อมานะคะ ก็เดี๋ยวไปปัดกงปัดแก้มกันจ้า ใช้ประมาณนี้ค่ะ น้ำตาลน้ำตาล เป็น palette นี้ค่ะ Orgasm on the Beach นะคะ ก็จะใช้เป็นสีนี้ ฮู้ฮู้ เอาล่ะส่วนลิปสติกนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นของ Bobbi Brown นี่สีอะไรวะ สี Bare Pink ค่ะแทแดน สี Bare Pink ก็จะเป็นสีประมาณนี้จ้ะ No เรายังไม่จบเพียงเท่านั้นนะคะ เราจะ top ให้ปากดูแบบฉ่ำๆนะคะ ด้วย SC Lux Beauty นะคะ สี อ้าว สีหลุด อ๋อ สี Boss Lady ค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือ finish look นะคะ ก็หุย พูดได้ว่าถูกใจตัวเองมาก <laughs> ไม่ถูกใจใครถูกใจตัวเองมากหุยแบบ เลิศมาก smokey eye แบบแดงแดงน้ำตาลน้ำตาล แบบแดงแดงดำดำคือแบบหุยมันมีความแบบว่าเป็นแวมไพร์เยอะมากสูงมาก แล้วยิ่งแบบใส่คอนแทคเลนส์อันนี้ด้วย โอ้ยแบบเลิศมันออกแนวแบบ ร็อกแบบโกธิกอะไรอย่างนี้เลยนะ เฮ้ย โอเคมากเลยค่ะ ก็ชอบ <laughs> ใครไม่ชอบ ตัวเองชอบก็พอแล้ว โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องขอลาไปก่อนนะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ารักกันชอบกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนอยู่เสมอว่าคลิปใหม่ของปิ่นออกมาแล้วนะคะ แล้วก็พี่ปิ่นเนี่ยก็คือจะพยายามปรับปรุงในเรื่องของความถี่หรือว่าความสม่ำเสมอในการลงคลิป ให้มันแบบว่ามีความสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วก็มีการลงถี่มากขึ้นนะคะ เพราะว่าบางทีคือเดือนนึงหายไปเลยแล้วไม่มีการลงเลยบางทีก็ คิดถึงทุกคนน่ะ ทุกคนอาจจะไม่คิดถึงพี่ปิ่นแต่พี่ปิ่นคิดถึงทุกคน <laughs> เราก็แบบทำงานประจำอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าก็พยายามจะมาลงคลิปให้บ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ จะไม่ทิ้งร้างไปไหนอีกแล้วนะคะเพราะว่าคิดถึงทุกคนจริงๆ คิดถึงการทำ how to แล้วก็คิดถึงการทำช่อง YouTube นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้คงจะต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ